หลังจากที่กลับจากงาน King เจ ดี เอ็ม เมื่อคืนนี้ก็แบบดึกเลยนะครับผม เมื่อคืนถือว่ามันมาก วันนี้จะไปที่ Premium Club นะครับผมก็จะเอา บิด Magnum นะครับ ที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยไปอัปเกรดสักหน่อย ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งได้ นี่ ต้องขอขอบคุณนะครับเพจ Spec Magazine ที่ส่งสติกเกอร์สวยๆมาให้ผมนะครับ ขอบคุณครับผม นี่สวยมากเลยนะครับ สีเดียวกันเลยนะ นี่ น้ำเงินแดงแล้วก็ขาว วันนี้อยากจะมาอัปเกรดสักหน่อยนะครับ
ครับผมอัปเกรดยังไงดีครับ
ครับ ก็จะเพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็วอันดับแรกเลยก็จะต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ
ใช่
เพื่อเพิ่มความเร็วรถ ซึ่งถ้าตัวนี้เป็น ที แซด ก็แนะนำเป็นตัวไหนดีครับอาจารย์เชน
เป็นคาร์บอน ถ้าตัวนี้ล้อใหญ่แนะนำให้เป็น torque จูน
ท็อปจูนถูกท็อปจูน
หรือจะเป็นอะตอมิกก็ได้ จะอยู่ใน balance คือด้วยล้อใหญ่เขาให้เกียร์ทดใหญ่มา
อ่าครับ
คือมันจะได้ง่ายกว่าตอนเลี้ยว แต่ถ้ารอบเล็กอ่ะ เกียร์เล็กคือได้ speed
ครับ
แต่จะไม่ไม่ได้ของแรงแรงบิด
อืมก็คือมอเตอร์ คือตัวนี้ตัวนี้มันจะได้อ่าปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ปลายแล้วถ้าเกิดว่ามอมอเตอร์แนะนำเป็นตัวไหน
แนะนำตัวนี้
เป็นตัวอะตอมิก
อะตอมิก อันนี้มันมันแรงบิดเยอะอยู่แล้ว
อ๋อพูดถ้าเกิดว่าตัวมอเตอร์เนี้ยที่แรงสุดๆอ่ะ สุดๆแบบสนั่นเลยอ่ะกินแบตแบบมหาศาลเลยครับ จะเป็นตัวไหน
เอามหาศาลนะ อันนี้ได้ speed
อ่า
ส่วนอันเนี้ยได้แรงบิด
บินบินอย่างเดียว
บินบินด้วยกันทั้งคู่ ไม่ต้องห่วง
<laughs>
อันนี้อันนี้ก็น้องน้องๆเลยนะเนี่ย
น้องๆเลย
น้องๆเลย
Power Dad แต่ถ้าเกิดว่าบินไปเลยก็คือ
ใช่ ไอ้ดำเนี่ยดำดำคู่ๆเนี่ย
คู่นี้เลย
มีกระดาษลังมีอะไรแบบเหลือๆไหม
อืม
รับนะ
บินอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ เมื่อสักครู่ลงไปที่ร้านเนี่ยพอดีคุณเชนอ่ะคุณแบงค์เขาติดธุระที่จัดแข่งข้างบนอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศแข่งนะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีการจัดแข่งแบบ Open Box ก็อยู่ในช่วง test รถ test สนามกันนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ถึงช่วงไหนอะครับของรายการ
ช่วงเริ่มประกอบรถครับใน
ให้เสร็จภายในกี่ชั่วโมงอะครับ
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง อืม อันนี้คือผู้เข้าแข่ง
การประกอบครับ แล้วก็ test ใช่ครับ
อ๋อ รถคันนี้สวยมากเลยอะครับเป็นเป็น คันไหนนะครับ
เป็นมอเป็นมอเตอร์หน้าเอ่อแมทแมทเฟรมพี่
กล้องเลย
แต่ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับ
อ๋อ เฮ้ยสวยดีนะฮะ
ผมผมว่าคันนี้สวย
เออ อันนี้คือของแต่งได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับเอามาถ่วงเอามาถ่วงให้มันหนักหลังเฉยๆครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเบาไปพี่
อันนี้ทำอะไรครับผม
จี้มอเตอร์ให้มันมีรอบเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเราอัดถ่านเข้าไปประมาณสิบสองโวลต์นะพี่แล้วจี้เข้าไปให้มัน ปี๊ดตัวเขาเรียกว่าตัวทองแดงมันจะเข้าไป
อ๋อ
ชิดมากขึ้นนะครับ ใช่ครับเหมือนมอเตอร์ถ้าถ้ายิ่งใกล้ตายอะพี่มันจะมันจะยิ่งยิ่งวิ่งเร็ว
ใช้ความร้อน
อ่าครับที่ที่เขาทำกันนะพี่
อ๋อ อันนี้ทำไมเลือกใช้ยางแบบนี้ครับ
เอาจริงนะ
อ่า
นึกสนุกครับ
นึกสนุก
ใช่เพราะว่าผมมีมีไอ้คันเนี้ยอยู่บ้านคันหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้ว ตอนที่ตอนที่มาซ้อมอ่ะผมก็พกยางนี้มาเล่นๆ
ครับ ครับ
แล้วพอมันวิ่งปุ๊บมัน มันมีมันมีเสน่ห์ของมันมันมันจะมี feel คือยางแต่ละอันเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ
ครับ
อย่างคนอื่นเขาจะใช้ส่วนมากก็เป็นยาง hard มันจะแข็งเวลาลงพื้นมันก็จะนิ่ง
อ่า
นิ่งกว่าแบบนี้อันนี้มันจะนุ่มแต่ว่า จังหวะที่ยางอันนี้กระโดดอ่ะเขากระโดดแบบ มี curve ที่มันที่มันน่ารักที่มันแปลกอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็มีเสน่ห์ของมันดีเหมือนกันเดี๋ยวเอาให้ดู
อืม
มันเป็นอย่างนี้ body เขาจะเป็น
อ๋อเป็นเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ใส่เข้าไปมันจะ มีความเป็น camo ทหารทหาร
เป็นรถทหาร
อืมใช่ประมาณนี้ ได้เรื่องอยู่
<laughs> เหมือนรถถังเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่อารมณ์นี้อารมณ์นี้เสียดายว่าโลหลังเนี่ยมันไม่มีสีดำ
<laughs> อ๋อ
อะไหล่ตัวเนี้ยมันเขามีแค่สีที่ร้านเนี่ยมันมีแค่สีม่วง ก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้อันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
นี่ถ้าเป็นสีดำนี่เป็นรถแบทแมนเลยนะ
ประมาณนี้ ใช่
<laughs>
เออประมาณนั้นนะ
ใช่เลยครับ
เนี่ยยันในตลอดเลยว่ะ ยันในตลอดเลยอะ
เป็นไงบ้างครับปัญหาที่เจอ
มันโดดแล้วโดดแล้วมันมันล้นนะพี่ ก็จะยากตรงนี้แหละพี่
อ๋อ เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ผ่านเลยครับผม
ยังไม่
ยังยังคว่ำอยู่
ตอนนี้คือแต่ละคนนะครับที่กำลังเข้าแข่งกำลังเร่งมืออย่างสุดฝีมือนะครับเป็น อีกประมาณสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือ จะโมใหม่นะครับหรือว่า
เออผมจะเอา จะเอาไส้มอเตอร์ข้างในเขาครับเอาเอาแกนมาเพื่อมาถ่วงน้ำหนักด้านหลัง
อ๋อมันมีเทคนิคนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะน้ำหนักมันได้ครับน้ำหนักน้ำหนักของไอ้ตัวนี้
อ๋อ
จบ กาวมันพอ
ของแต่ง rare item นะครับผมของแต่งเทพ
อืม
ส่งไปหมดได้ที่ผมครับ
ผัดแป้งครับ สาวๆก็แต่งหน้าเราก็ต้องแต่งรถเหมือนกัน ฮะ
ใส่อายแชโดว์ด้วยไหม
ใช่เดี๋ยวสวยแล้วคันนี้
สิบครับ
เขารอบแล้วครับเฮ้ยยินดีด้วย เขารอบแล้วนะครับ
เขารอดนะครับ
ครับผม
รอดตายมาได้ครับก็โอเค มันก็ตอนแรกถ่านมันล้นไป
อ๋อ
ผมเปิดแกะถ่านใหม่ใส่มันก็กระเด็นไปมันเร็ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องวัดถ่านว่าไอเนี้ยมันเท่าไหร่ละ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้ popular vote รถสวยงามครับ แล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย <laughs> โอ้โหว่าถือว่า
โอ้
โชคดีมาก แล้วก็เป็นไปตามแผนฮะ
ครับ
เราเปลี่ยนถ่านก้อนเดียวครับ
เปลี่ยนถ่านก้อนเดียว
ใช่ เปลี่ยนถ่านแค่ก้อนเดียว ขาเข้าฮะ ขาไฟเข้า มันจะได้ออกตัวเร็วแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะได้
ครับ
safe safe หน่อย
ว้ายินดีด้วยครับผมครับ
ปลอดภัย ครับขอบคุณมากครับ
ตัวภายในคลิปเนี่ยอาจจะมีบางช่วงนะครับที่ผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือตัวแบตของกล้องนะครับ ตอนนี้ก็คือพอดี ลืมชาร์จมานะครับ ผมก็เลยการถ่ายเนี่ยมันมันก็เลยจำกัดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีบางช็อตที่ผมจะเป็นอ่า เป็นกล้องมือถือนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเนี่ยเกิดว่าเฮ้ยมุมมองกล้องมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็มันจะเป็นกล้องมือถือนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับผม ในคลิปวันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณมากเลยนะครับผม
ครับผมยินดีมากครับอันนี้
ครับผม
ก็อันนี้ทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มี มีให้ผมติดตามไหม
มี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 ครับเป็นช่องแล้วก็เดี๋ยวรบกวนขอเฟซหน่อยได้ไหมครับ
Facebook เหรอครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมตัดคลิปเสร็จแล้วยังไงอ่ะเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ
ได้เลย เออแท็กมาแท็กมา
ครับ
ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเฟซเอามาเลยไหม
เอาได้เลย